ทุกคนคลิปซาดาโกะพี่โดนปิดกั้นอะคลิปเนี้ยซาดาโกะกับคำอธิษฐานครั้งสุดท้าย งั้นเดี๋ยวพี่เล่าใหม่ในสไตล์ที่ต่างไปแล้วกันเนาะเด็กผู้หญิงตรงกลางชื่อว่าซาดาโกะเป็นนักวิ่งของโรงเรียนและก็เป็นที่รักของเพื่อนๆมากๆ เธอมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักวิ่งที่มีชื่อเสียง วันหนึ่งหลังจากที่วิ่งเข้าเส้นชัยเธอก็ฟุบล้มไปกับพื้นเลยครับ ทุกคนเนี่ยก็เลยหามเธอส่งเข้าโรงพยาบาล คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นลูคีเมียเฉียบพลันเหตุมาจากการปล่อยปรมาณูใกล้บ้านเธอตอน2 ขวบ เธอรู้สึกเศร้าเสียใจมากเพราะยังไม่ได้ทำตามความฝันของตัวเองเลย จึงเริ่มพับนกกระเรียน ตามตำนานญี่ปุ่นหากพับนกกระเรียนครบ1,000ตัว จะสามารถอธิษฐานอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง อาการของซาดาโกะเข้าขั้นวิกฤตทำให้เธอเนี่ยมือเท้าบวม แต่ถึงยังไงเธอก็ยังพับนกกระเรียนต่อไปทั้งๆที่ทรมานเหลือเกิน และซาดาโกะก็จากไปทั้งๆที่เพิ่งพับนกกระเรียนได้เพียง 644 ตัว แต่หลังจากนั้นเพื่อนๆก็พับมาให้เธอจนครบ 1,000 ตัว เพื่อให้ดวงวิญญาณของเธอไปสู่สุคติ แต่บางที่มาบอกว่าเธอสามารถพับได้มากถึง 1,300 ตัว หลังจากนั้นสามารถอยู่ได้อีก 3 ปีแล้วก็จากไป ด้านบนนี้เป็นอนุสรณ์สถานที่รำลึกถึงซาดาโกะและสันติภาพ อีกทั้งยังมีรูปปั้นของซาดาโกะที่ทุกวันเนี่ยจะมีคนพับนกกระเรียนมาให้เธอเป็นร้อยเป็นพันตัว